สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Pokemon TCG Pocket ในช่วงนี้มีกิจกรรมสู้บอทเอาการ์ด promo Blizzly EX ซึ่งบอทรอบนี้เก่งมากๆ ก็เลยแนะนำ deck นี้ที่โอกาสชนะสูง ด้วย Juniper EX และ Pheromosa เราจะเน้นตีแถวหลังครับ เพราะว่าถ้าบอทปั้น Blizzly EX ได้จะถึกมากๆ ด้วยท่า Happy Punch ใช้ สี่ จี้สีอะไรก็ได้ โจมตี หนึ่งร้อย แล้วโยนเหรียญ ถ้าออกหัวเขาจะ heal ตัวเอง หกสิบ ซึ่ง deck ของบอทจะมีการ์ดเทรนเนอร์วิวด้วย บังคับให้เหรียญออกหัว เราก็เลยเน้นไปเก็บแถวหลังแทน ตัวหลักของบิวนี้คือ Decidueye EX หรือว่า Juniper เป็นโปเกมอนพืช เอช พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่าแรก Pierce the Pain ใช้ สอง จี้ สีอะไรก็ได้ ทำ damage หนึ่งร้อย ใส่การ์ดฝ่ายตรงข้ามที่ตำแหน่งไหนก็ได้ที่บาดเจ็บอยู่แล้ว ท่าที่สอง Razor Leaf ใช้ สอง จี้พืช ตีตัวหน้า damage แปดสิบ ร่าง basic เราจะใช้ Rowlet เอช พี หกสิบ เป็นใบนี้ มีท่า Skill Dive ทำ damage สิบ หน่วย ใส่การ์ดตำแหน่งไหนก็ได้ ใส่อย่างละ สอง ใบ และร่าง Stage หนึ่ง Dartrix ใส่ หนึ่ง ใบ อันนี้ก็มีท่า Skill Dive ทำ damage ยี่สิบ ใส่การ์ดตำแหน่งไหนของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนการ์ดใบนี้ให้เป็น Elemental Switch ใช้โยกจี้พืช หรือว่ากุสมาใช้ถอดการ์ดพระคลุมของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ครับ โปเกมอนอีกใบที่เราใช้เป็นฟิโรโมซาโปเกมอนแมลง ถ้าโจมตี Jump Blues เตะโดนตัวหน้า ยี่สิบ และโดนตัวหลังอีกหนึ่งตัว ยี่สิบ ใส่ สอง ใบ ฟิโรโมซาทำหน้าที่เตะตัวหลังที่เขากำลังปั้นให้บาดเจ็บ แล้วให้จูไนเปอร์ขึ้นมาจัดการใน turn ต่อไป เราจะใส่การ์ดลิเลีย สอง ใบเอาไว้ heal จูไนเปอร์โดยเฉพาะเลยครับ การ์ดนี้ heal ได้เฉพาะร่างโปเกมอน stage สอง ซึ่งถ้าเราติดผ้าคลุมด้วยจูไนเปอร์จะสามารถยืนรับ damage ได้ถึง สาม turn ส่วนฟิโรโมซาไม่ต้อง heal ครับ เพราะว่าช่วงท้ายเกมน้องแมลงสาบของเราโดนสกิดทีเดียวก็ร่วงแล้ว เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะ เปิดมาได้เริ่มก่อนอม ตอนนี้ผมได้ตัวฟิโรโมซาเป็นตัวเปิด แล้วทำอะไรต่อได้บ้าง เขาส่งแชนซี่ลงมาทีเดียวสองตัว ได้น้องอีโอโน ใช้โปเกบอลก่อน ขอให้ได้โรเลต โอเค แล้วก็ Professor จั่วสองใบ ได้ดัตทริกซ์กับโรเลตอีกหนึ่งใบ ส่งโรเลตไปรอเกิดก่อนเลย จบ turn ดูกันว่าเขาจะปั้นตัวหน้าหรือตัวหลัง แต่น่าจะเป็นตัวหน้านะ เขาใช้โปเกบอล ได้ใครเอ่ย ใช้ Giant Cape ให้ตัวหน้า ถ้างั้นผมก็เล็งเก็บตัวหลังก่อนละกัน วิวัฒนาการดัตทริกซ์ แปะหนึ่งจี้ให้ฟิโรโมซ่า เตะทีเดียวโดนทั้งสองตัวเลย ใช้คาสกิไปก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าท้ายๆเกมอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ละ เตะเข้าให้ตัวหน้าโดน สามสิบ ตัวหลังโดน ยี่สิบ เขา โอ้วิวัฒนาการ Blizzly อี เอ็กซ์ มาแล้วครับ แปะสองจี้แล้ว ตัวหลังก็วิวัฒนาการเช่นกัน ตอนนี้ยังสบายๆอยู่ เพราะว่าเขาต้องแปะสี่จี้ ผมแปะหนึ่งจี้ให้ Dartrix ไว้ก่อน ทำอะไรได้อีกไหม ไม่ได้แล้วล่ะ เตะไปเลยแล้วกัน ปอ มาดูว่าเขาจะทำยังไง ใช้โปเกบอลอีกหนึ่งลูก ได้ใครมาเอ่ย แปะจี้ที่สามให้บลิสลี่ละ แล้วก็ส่งโฮโอ อี เอ็กซ์ ลงมา turn หน้าพิโรโมซ่าผมชะตาขาดแล้วครับ <laughs> จูไนเปอร์ลงสนาม เนี่ยทำอะไรต่อได้อีกบ้าง แปะจี้ที่สองให้จูไนเปอร์ แล้วก็สลับตัวเลย จูไนเปอร์เก็บบลิสลี่ตัวหลังเลย ตัวหน้าผมไม่สนใจแล้วครับ เพราะว่าเขาตีมาเขามีโอกาสที่จะฮิวตัวเอง หกสิบ ได้ ส่งโรเลตไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ Pierce the Pain จิ้มไปที่บลิสลี่ตัวหลัง ชุบเข้าให้ เลือดเหลืออยู่แค่ สี่สิบ แล้ว turn หน้าผมเก็บเขาได้แน่ๆ เขาแปะ Giant Cape ให้กับโฮโอ อี เอ็กซ์ แล้วก็วางไรโอลงมา หารู้ไหมว่าไรโอใบนั้นแหละจะทำให้นายแพ้ เห็นไหมว่าแล้วคิวตัวเองจริงๆด้วย ได้พิโรโมซ่าอีกหนึ่งใบ ใช้ลิเลียฮิวไปก่อน ฮิวหกสิบ เป็น เอช พี หนึ่งร้อยสามสิบ แปะหนึ่งจี้ให้โรเลต แล้วก็ทำอะไรได้อีกไหม จิ้มไปเลย Pierce the Pain บายบาย บลิสลี่ สองแต้มแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมจะสลับเอาฟิโรโมซ่าขึ้นมาตีใน turn ต่อไปเล็งไปที่ไรโอ แล้ว turn ถัดจากนั้นเราก็จะปิดเกมด้วยจูไนเปอร์ ไปที่ไรโอเพื่อเอาแต้มสุดท้าย บลิสลี่ตีมาก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ เอช พี เรายังเหลืออยู่ สามสิบ และผมมีทั้งลูกอมและจูไนเปอร์ใบที่สอง แปะลงไป จึง แล้วก็ สลับตัวให้ฟิโรโมซ่ามาเตะใส่ไรโอ แปะหนึ่งจี้ แผนของผมไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วครับ เตะเข้าไปป้าหวังว่าเขาจะไม่ฮิวไรโอนะ ลุ้นกัน Potion ไม่อย่าฮิวไรโอโอเค เขาฮิวบลิสลีย์ ทำไมเขาถึงฮิวบลิสลีย์ ถ้าเขาฮิวไรโอนี่เขามีโอกาสชนะเลยนะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ส่งจูไนเปอร์ที่ เอช พี เต็มขึ้นไปเพื่อความชัวร์ แล้วก็ โยนโปเกบอลก่อนก็ได้ แปะหนึ่งจี้ จิ้มเข้าไปเลยไรโอ ชึกเข้าให้โดนหนึ่งร้อย ได้แต้มที่สามชนะแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันนะ เกมที่สองผมได้เปิดก่อน เรามีฟิโรโมซ่า มีดาร์ทริกซ์มีลูกอมสองเม็ดแต่ว่าไม่มีร่าง basic กับร่าง stage สองเลยเขาเปิดมาด้วย โฮโอ อี เอ็กซ์ นี่ค่อนข้างปลอดภัยสาม turn แรก Professor ขอสองใบคมๆ อ้าวโรเลตมาแล้วครับ วางน้องลงไปแล้วก็จบ turn เขาไม่มีพี่จูมาช่วยแปะ Energy เขาต้องแปะด้วยมือถึงสาม turn เขาแปะจี้ที่หนึ่งแล้วก็จบ turn ไป ตอนนี้ผมได้จูไนเปอร์มาแล้ว รีบวิวัฒนาการเลยผมไม่แน่ใจว่าเขามีการ์ดที่ทิ้งไพ่ในมือเราหรือเปล่า มีโอกาสก็รีบวิวัฒนาการไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วย Professor จั่วอีกสองใบ ได้อิโอโนะกับ Pokemon Communication ผมแปะหนึ่งจี้ให้จูไนเปอร์แล้วก็จบ turn ไปก่อนครับ ตอนแรกกะว่าจะเอา ฟิโรโมซาตีแต่ว่าบางทีผมอาจใช้จูไนเปอร์ขึ้นไปตีสอง turn ด้วย Razor Leaf แล้วก็ใช้ Pierce the Pain เก็บโฮโอเขาได้เลย หรือว่าเราจะเปลี่ยนแผนดี ดูกองทัพเขาแนวหลังเริ่มมาเต็มละตอนแรกเห็นมีแค่ตัวเดียว เอาไงก่อนดีเนาะ ผมอยากได้โรเลตเอามาปั้นจูไนเปอร์อีกตัวเผื่อไว้ก่อนนะ อ่า Pokemon Communication ดาทริกซ์ตอนนี้นายไม่จำเป็นละ ขอโรเลต อ่าน้องมาแล้ว ส่งลงไป แปะหนึ่งจี้ให้ฟิโรโมซ่า เตะไปที่พิจู ป้า พิจูเหลือ เอช พี อยู่แค่สิบ ผมไม่เตะแชนซี่เพราะว่าเขามีการ์ดลีมาครับ สามารถดึงโปเกมอนไร้สีกลับขึ้นมือได้ ถ้าเขาใช้ potion heal ให้กับโฮโอและแปะจี้ที่สามตีเข้ามา แปดสิบ บวกกับแพ้ธาตุอีก แปลกจัง ทำไมเขาแปะ Energy ให้พิจูทั้งสามเม็ดเลยอะ แต่ว่าจูไนเปอร์ก็พร้อมรบแล้วครับ เก็บใครก่อนดีเนาะ ผมมีการ์ดคิว ผมมีผ้าคลุมด้วย ถ้างั้นก็เก็บโฮโอก่อนแล้วกัน แปะจี้ที่สองให้จูไนเปอร์ แล้วใช้ Razor Leaf ตีไปที่โฮโอเลยครับ พิจูนั้นของตายยังไงก็เก็บได้ ตอนนี้โฮโอ เอช พี เหลือแค่เก้าสิบ เขาจะทำยังไงเขาเออ เขาใช้การ์ดบิลเพื่ออะไร แล้วก็ส่งโฮโออีกหนึ่งใบมาแปะหนึ่งจี้ให้กับแชนซี่ เขาตีมาเขาจะแปะสามจี้ ทำไมเขาแปะสามจี้ให้พี่จู เขาควรจะแปะให้กับบลิสลี่ไม่ใช่เหรอ บอทเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลย นะครับ เราไม่ออมมือใช้ลิเลียฮิวให้กับจูไนเปอร์ แล้วก็ แปะอีกหนึ่งจี้ให้โรเลต วิวัฒนาการเลยครับ งานนี้เราชนะใสๆแล้วล่ะ ใช้ Pierce the Pain เก็บโฮโอก่อนเลย โชว์เข้าให้ ต่อให้ turn เมื่อกี้เขาแปะจี้ให้กับบลิสลี่ผมก็ชนะได้อยู่ดี เขาสลับตัวเอาโฮโอขึ้นมา นี้ทำยังไงก็ไม่ทันแล้วครับ ใช้ Pierce the Pain สกิดไปที่พี่จูผมก็ชนะแล้ว ได้ฟิโลโมซ่ามาด้วย มา จิ้มไปที่พี่โจ แล้วก็ปิดเกม ชนะแล้ว เด็กนี้จัดการ Bisley อี เอ็กซ์ ง่ายมากๆ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาตีเธอครับ เราตีกองหลังแทน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ